นั่นแหละ ก็ อาราธนานิมนต์ท่านท่านก็ตกลงรับปากไว้ คือสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นวันที่12หลังจากที่แห่พระเสร็จ13ตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตร แล้วก็ส่งน้ำพระส่งน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นแหละก็เป็น ธรรมเนียมประเพณีกันสืบกันมาเรื่อยเรื่อยมาหลังจากนั้นก็จะมีการถวายพระป่า ถวายพระป่าเงินจำนวนหนึ่ง ที่เหลือจากการถวายพระภิกษุไปใช้ในส่วนตัวแล้วก็ อีกเงินส่วนนั้นน่ะที่จุดประสงค์หลักที่จะนำพระป่ามาเนี่ย ก้อนหนึ่ง ก้อนใหญ่ๆนะถวายพระไม่เยอะหรอก300 400 500นี่ นะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเยอะหน่อยก็400ถ้าไม่เยอะก็100 200ถวายพระไว้ใช้ก็อย่างนี้เติมเนี่ย <laughs> นั่นแหละคุณโยม เจริญพระพุทธมนต์เช้ากับสวดมนต์เช้ากับเจริญพระพุทธมนต์เย็นก็ไม่เกินประมาณนั้น ก็แค่นั้นเนี่ยอันนี้พูดให้ฟัง นี่คือเรื่องจริงเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนจัดการ จริงๆเรื่องเนี่ยเรื่องเราถวายปัจจัยพระที่เรานิมนต์มา ระดับพระครูถ้าเกิดเงินในพระกองพระป่าหรือเยอะเราก็จะถวาย500ให้ท่านเป็นค่าพาหนะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าท่านเดินมานะท่านมีรถมาเนี่ยเราไปรับ รถก็ต้องมีน้ำมันเติมอย่างนั้นแหละคือค่าพาหนะ เป็นลักษณะนี้ไม่ใช่ว่าเป็นธรรมเนียมคุณโยม นะไม่ใช่ว่าอะไรนะ จริงๆเนี่ยก็ต้องเติมน้ำมันอยู่แล้วนะรถทุกอย่าง อันนี้เราพูดถึงหลักความเป็นจริง นะ นั่นแหละ อย่าง ก็เรานิมนต์มาทั้งทีแล้วก็ต้องให้สมเกียรติกับท่าน ยศถาบรรดาศักดิ์ของท่าน นะด้วยนี่แหละเขาเรียกว่าการจัดงานจัดการในเรื่อง การอาราธนานิมนต์พระภิกษุผู้ใหญ่ นะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่เรียนรู้เราต้องเรียนรู้ด้วยในเรื่องนี้ อย่างนั้น นะ หลังจากนั้นก็เมื่อถวาย ผ้าป่าเสร็จ เงินนั่นน่ะส่วนกองใหญ่เลยนะ ถวายพระไม่เยอะหรอกคุณโยมไม่ถึงพันหรอก นั่นแหละ พระสามลูกแล้วไม่ถึงพันที่ด้วยซ้ำ นะ เงินเป็นหมื่นสองหมื่นเอามาจะทำอะไรทีนี้ เอามาทำอะไรทีนี้ จะมาเทปูนตรงนี้ตรงที่รอยเชื่อม รอยเชื่อมจะเป็นหินรอยเชื่อมระหว่างลานปูน ถ้าใครได้ดูที่เราถ่ายคลิป ไปย้อนดูเลยว่านี่คือหอฉันนะแล้วจะมีลานปูนตรงนี้แล้วก็จะมีต้นแต้ ตรงนั้นแหละที่พวกเราจะมีการเทปูนแต่ต้นไม้ไม่ได้ตัดต้นไม้ทิ้งนะคุณโยม เราเนี่ยจะ ล้อมคอก กว้างๆแล้วก็จะเป็นทำเป็นที่นั่ง นะเราจะทำเป็นที่นั่งเรานี่แหละทำเอง ถ้าไปจ้างเขาก็เปลืองเงินอีกใช่ไหม วันละ400นะคุณโยม เราทำแล้วไม่ได้เสียสักบาทนะค่าช่าง เสียอยู่เสียค่าเครื่องดื่ม <laughs> นั่นแหละ เครื่องดื่มก็ประมาณนั้นนะ แค่นี้เอง นะ ก็นี่เลยเป็นลักษณะของการบริหารจัดการกิจการของคณะสงฆ์ ที่เราไปเรียนมา ไม่ใช่ว่าไม่ได้เรียนมานะคุณโยมต้องเรียนแล้วก็ต้องรู้ หลักการปฏิบัตินี่ งั้นเขาคงไม่เรียนหรอก นะ ถ้าเราจะเป็นพระภิกษุแบบสมัยเก่านั่นนะที่ไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนไม่ได้ร่ำเรียนแล้วคุณนะ บิณฑบาตเลี้ยงชีพเฉยๆแล้วก็รักษาผ้าครองแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร นั่งวิปัสสนากรรมฐานอย่างนั้น เขาเรียกว่าเป็นการปลีกวิเวกเพื่อที่จะหนีจากความ เรียกวุ่นวายทั้งปวงเนี่ย คือเขาต้องการหนีปลีกวิเวกออกไปอยู่คนเดียวเนี่ย โดยที่คนอื่นเนี่ย ไม่ได้รับรู้กับท่านด้วย อันนี้แนวคิดของเรานะ อันแนวคิดของแต่ละครูบาอาจารย์ไม่เหมือนกัน เราว่าเนี่ยมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวนะเพื่อตัวเองหลุดพ้นเพื่อ ตัวเองหนีปลีกวิเวกคือการบริหารจัดการในส่วนนี้คือเราบอกให้คุณโยมทำ แต่คุณโยมส่วนใหญ่คุณโยมไม่ทำกันหรอก เพราะว่าความคิดเห็นต่างต่างคนต่างคิดต่าง นะ นั่นแหละ ถ้าทุกคนคิดใกล้เคียงกัน มันก็จะเป็นผลดี นะ นี่แหละ